กราบสวัสดีครับ สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็มาเข้าสู่ช่องบ่าวบัวไขนาคำคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ บ่าวบัวไขก็สิมาเก็บงานเก่าพี่น้องเอ้ย งานนั่นถางกอไผ่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่างานก็บ่ทันได้แล้วพี่น้อง คือว่าตัดอันพวกลำมันลงมาเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ลำไม้ไผ่บ้านเนาะ ตัดลงมาแล้วเบิดแล้วก็กองไว้ แล้วก็สิมาเก็บไอ้พวกไอ้ปลายไม้ไผ่พี่น้อง ไอ้บาดนี่ พวกเป็นหนามเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เศษไม้ไผ่เศษหยังนั่นแหละ ปลายๆ มันที่ว่าเฮาตัดออกมาแล้วเนาะ เฮาก็สิได้มาเก็บกวาดให้เพิ่นพี่น้องไอ้บาดนี่ อ่ะ ไปเบิ่งไปชมเลยพี่น้องเอ้ย ก่อนที่ไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องนะ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะพี่น้องเนาะ บ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ทางช่องบ่าวบัวไขนาคำเด้อพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง นี่ที่ว่าเฮาตัดลงมาแล้วเนาะ แต่ว่าพวกกอพวกหยังมันพี่น้อง พวกเหง้ามันน่ะ บ่ได้เอาออกพี่น้องเอ้ย เนี่ย บ่ได้เอาออกดอก แต่ว่าสิมาเก็บง่าไผ่ หรือว่าเก็บไอ้พวกไอ้ปลายไผ่นะพี่น้อง ที่ว่าตัดลงมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพวกเหง้าพวกหยังบ่ได้เอาออก เพราะเพิ่นสิเอารถแมคโครพี่น้อง ง่าไผ่ง่าหยังนั่นล่ะ สิเก็บให้เบิดเลยมื้อนี้ เพราะว่าบ่าวบัวไขก็มีทางไปพี่น้องเอ้ย บ่แม่นมีแต่งานเดียวเด้พี่น้อง นี่นะ งัวก็มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิมาเก็บพวกนี้แหละนี่ นี่พี่น้อง มีแต่เศษไม้เศษหยังนี่ล่ะ มันหกมันหยังพี่น้องเอ้ย เนี่ย สิมาเมี้ยนงานเก่าให้มันแล้วเบิด จะไปเวียกก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย คาแต่งานนี่แหละ เพราะว่าเฮ็ดให้มันแล้วซะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิแก่ไม้ไปหน้าโคกเนาะ ขนไปเบิดอีเนาะ โอ้ย ผ้าก็ 10 บาทบ่ล่ะ จะไปหยังอยู่โคกนะ ไปเฮ็ดเตาบ่
ฮะ
ไปเฮ็ดเตาบ่อยู่โคกนะ
บ่นะ
เอา คือว่าสิปั้นเตาพอ
จักฟังไปฟังตามผู้เขาสิเฮ็ดเลย เขาตั้งแล้ว
เด็กน้องไม้เพิ่นเอามาเต็มคันรถน้องเอ้ย เนี่ย เพราะว่าเพิ่นสิเอาลงไปโคกเฮ็ดฮั้วเฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดได้หลายอย่างพี่น้อง ไม้ เฮ็ดเตียงเฮ็ดหยังนั่งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยมาฮอดสอบข้าวสอบน้ำสอบข้าวลูกน้ำพี่น้องเอ้ย สินอนนาโคกว่ามื้อนี้ ฮะ เอาไปนาโคกก็หนาวได้นอนนาโคกก็ได้มีฮอดข้าวสารน่ะเป็นสองกระสอบพุ่น เบิดข้าวสารนี่ขึ้นมาบ่
นอนนาโคบ้านโดนาโคบ้าน
โอ้อยู่บ้านนะแม่เพชรก็ดีแล้วอยู่นอนอย่างนาโคก เบิดข้าวสารนั่นกระสอบนี่ก็เบิดเป็นเดือนหมดแล้วนี่
นอน
อย่าขึ้นมาเด้อมาเด้ออยู่หน้าโคกเด้อบัดเด้อ
บาทเดียวเนาะกูเห็นมึงบาทเดียว
ใส่นักหลายแก่หลายมันขาด
ทางนั้นเด้บ่ได้ขาดบ่ เดี๋ยวไหนนั้น
จับหำจับจับจับ ไปแล้วพี่น้องไอ้บ้าน
เออเฮ็ดสิยากเลย
ค่อยๆไปเด้ออย่ามันหักกันนะ มันหักมองนี่มองขามันนี่เนาะ มองคานมันนี่นะ คานกลาง ไม่บ่ค่อยดี ไปแล้วครับไปแล้วพี่น้อง พุ่นแหละลงหน้าโคกพุ่นละบาท อ่ะหลังจากไอ้จูดงาไผ่งายังแล้วเบิดนะพี่น้องเนาะ เนี่ย แปลนมาเลยพี่น้องเอ้ย แปลนขักเป็นยัง แต่ก่อนที่เข้าได้แถวนี้น้องสนาม ที่เหี่ยวไผ่ ปลายไผ่ตัดลงมานะพี่น้องเนาะ นี่ก็จูดแล้วก็แปลนพี่น้องไอ้บาทนี่ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ย พอบ่ใครก็สิเมื่อเอาอันรถ อีแตกเนาะมาแก่ไม้ไผ่บ้านมาไว้อยู่เฮือนพี่น้องบาทนี่ เต็มรถไถพี่น้องไอ้บาทนี่ ถ้ารอดบ่รอดเนาะบาทใส่โอ้หนักก็หนักพี่น้องเอ้ย เอาแล้วพี่น้องบาทเต็มรถเลยพี่น้องเอ้ย จักรอดบ่รอดเนาะแต่หลายอีหลี ปิดบาทปิดออกปิดบ่ปิด เฮ้ยพี่น้องเอ้ย นักก็นักบาท ใส่เต็มๆ เลยพี่น้อง ขึ้นคันไถนาก็บ่อยากได้ โพด ข้างเป็นนาแซงเนี่ยข้างเนาะ เจ้าเฮ็ดนาแซงนาปังพี่น้อง แม่นเบิดนี่นาแซงเขาเจ้าเนาะ เอา โอเคพี่น้อง ก็เจอกันอยู่เฮือนเนาะเนาะ นี่พี่น้อง เฮาก็มาฮอดเฮือนนี่นะ จอดอยู่ข้างเฮือนเนาะ บ่าวไข่ก็สิเอามาเข้าไว้หลังบ้านพี่น้อง เนี่ย ก็สิได้ม้างฮั้วพวกนี้ออก ม้างเบิด บ่าวไข่ม้างออกเนาะ สิเอามาไว้อยู่ข้าง อยู่หัวเฮือนนี่ เลาะนี่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิ มันจั่งบ่เกะกะคนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้แถวนี้แหละ เดี๋ยวบ่าวไข่สิรื้อฮั้วออกพี่น้อง อ่ะ ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไอ้บาดนี่ เอาไข่ไว้เต็มเลยเนาะ ยังบ่เบิดพี่น้อง ยังสิเอามาอยู่แล้วนี่ สิได้ม้างฮั้วออกพี่น้อง ม้างฮั้วส่วนนี้ออก เฮ็ดฮั้วใหม่ อ่ะ ยังบ่เสร็จพี่น้องเอ้ย ยังประมาณ ห้วย ยังหลายอยู่พี่น้อง นี่นะ หาก็ได้เนาะ ตีไว้บ่ให้เป็ดให้ไก่เข้าพี่น้อง ข้างบ้าน โอ้ สุดข้างในพุ้นเนาะ เข้าข้างในเฮาพุ้นแหละ กำแพงเฮือนเขาเจ้าพี่น้อง เอาบ่ขายเสร็จเนาะ เลาะมาบ่ข้างบ้าน อันนี้ก็เฮ็ดประตูเนาะพี่น้องนะ ว่าบ่ขายตีเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮ็ดกลอนเฮ็ดหยังหรอก เพราะว่าเฮาสิปลูกผักปลูกหญ้านะพี่น้อง ปลูกผักกินนี่แหละเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย เอาแบบมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ฮั้วข้างบ้านหรือหลังบ้านพี่น้องเอ้ย เฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้า โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ